สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคมนะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่น 107.25 เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการโดยดิฉันนางสาวปัทมามีมาก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ สังกัดสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก หลายท่านที่ยังไม่เคยไปติดต่อสำนักงานประกันสังคมนะคะ ก็คงสงสัยนะคะว่าเอ๊ะสำนักงานประกันสังคมตั้งอยู่ตรงไหน สำนักงานประกันสังคมตั้งอยู่ณ ศาลากลางจังหวัดนะคะ ชั้น 4 ถ้าใครยังไม่เคยขึ้นไปติดต่อนะคะ ก็สามารถมีลิฟต์กดลิฟต์ขึ้นไปชั้น 4 ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านอยากจะออกเดินออกกำลังกายก็สามารถเดินได้ถึงชั้น 4 สบายๆนะคะ เพื่อเป็นการออกกำลังกายเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอกล่าวถึงสิทธิประโยชน์นะคะ ที่ผู้ประกันตนจะได้รับ จากการเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะคะ ในกรณีคลอดบุตรและกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ กรณีคลอดบุตรนะคะ ในการเบิกจ่ายกรณีคลอดบุตรเนี่ย ท่านจะได้รับคลอดบุตรอย่างไรบ้างนะคะ การคลอดบุตรเนี่ยท่านสามารถคลอดณแห่งใดก็ได้ เช่นโรงพยาบาลรัฐบาล หรือว่าโรงพยาบาลเอกชนนะคะ หรือว่าคลินิกต่างๆนะคะ หรือว่าจะคลอดเองโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็จะเหมาจ่ายให้ในนามของสำนักงานประกันสังคมเนาะค่ะ แต่มีเงื่อนไขก็คือท่านต้องมีการนำส่งเงินสมทบเข้าระบบกองทุนประกันสังคมอย่างน้อยนะคะ 5 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนการคลอดบุตรนะคะ การคลอดบุตรเนี่ยประกันสังคมจ่ายได้นะคะ โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ที่คลอดนะคะ จ่ายกี่ครั้งก็ได้ คลอดกี่ครั้งก็ได้เราก็จ่ายให้นะคะ การเริ่มนับสิทธิ์นะคะ ว่าเอ๊ะนับยังไงล่ะคลอด ต้องมีเงินสมทบอย่างน้อย 5 เดือนก่อนคลอดนะคะ ก็ โดยมีเงื่อนไขก็คือถ้าสมมุติว่าเราคลอดบุตรนะคะ เดือนพฤศจิกา 2563 นะคะ เราก็นับย้อนกลับไป 5 เดือนก่อนคลอดนะคะ เราไม่นับเดือนพฤศจิกนะคะ ก็จะนับเดือนว่าเดือน ตุลานะคะ ตุลาเดือนกันยานะคะ เดือนสิงหา เดือนกรกฎาเดือนมิถุนา 5 เดือนย้อนไปว่าเรามีเงินสมทบ 5 เดือนก่อนคลอดบุตรไหม ถ้าครบตามเงื่อนไขก็สามารถอยู่ในหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่สามารถจะรับเงินคลอดบุตรได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หากมีการนำส่งเงินสมทบ5 เดือนเป๊ะพอดีก่อนการคลอดบุตรเจ้าหน้าที่ที่วินิจฉัยนะคะอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะเราเข้ามาเนี่ยเข้าทำงานเนี่ยมีเจตนาเพื่อจะมาเบิกเงินสงเคราะห์บุตรไหมแล้วก็อาจจะมีการเรียกเอกสารเพิ่มเติมประกอบการวินิจฉัยจ่ายเงินนิดนึงนะคะก็คือเช่นอาจจะมีหลักฐานก็คือใบสมัครงานนะคะ หลักฐานการลงเวลาทำงานหรือว่าอาจจะเป็น เอกสารการรับจ่าย รับค่าจ้างต่างๆประกอบการพิจารณานะคะ ว่าท่านน่ะมีการทำงานจริงไหมหรือว่า มีการทำงานก่อนหน้านี้แต่ว่านายจ้างเพิ่งจะมาแจ้งเข้าเพื่อจะนับสิทธิ์เพื่อจะเบิกเงินคลอดบุตรอย่างเดียวนะคะอย่างนี้เราก็จะสงสัยว่า นายจ้างอาจจะมี เจตนานะคะ ว่าแจ้งข้อมูลเท็จอาจจะมีการดำเนินคดีกับนายจ้างนะคะ การเบิกเงินกรณีคลอดบุตรนะคะสามารถเบิกได้ทั้งกรณีที่ผู้ประกันตนเป็นหญิงและผู้ประกันตนเป็นชายนะคะเบิกได้ทั้งหญิงและชายนะคะ หากผู้ประกันตนเป็นหญิงนะคะเอกสารที่ใช้ประกอบการเบิกจ่ายนะคะก็จะน้อยกว่าของท่านชายนะคะที่เบิกแล้วก็ของหญิงเนี่ย เราจะได้เงินสงเคราะห์ เหมาจ่ายด้วยกรณีคลอดบุตรนะคะ ถ้าเป็นผู้ประกันตนที่เป็นหญิงนะคะหรือชายเนี่ยเราก็จะสองท่านเนี่ยเป็นมีสิทธิประกันสังคมทั้งสองท่านส่วนใหญ่เราจะแนะนำว่าให้ใช้สิทธิ์ของผู้ประกันตนหญิงดีกว่านะคะเนื่องจากเอกสารใช้น้อยกว่าแล้วก็สิทธิ์การได้รับเงินสิทธิประโยชน์ต่างๆได้มากกว่านะคะ เอกสารที่ใช้ประกอบนะคะ ก็จะมีแบบขอรับประโยชน์ทดแทนนะคะ หรือเรียกว่าสปส 2-01 นะคะ สำเนาสูติบัตรของบุตรนะคะ แล้วก็กรณีคลอดบุตรก็จะมีหลักฐานยืนยันอีกก็คือสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ที่เป็นชื่อนามสกุลไม่มีและหรือเพื่อนะคะที่ชื่อนามสกุลของผู้ประกันตนที่ยื่นเบิกนะคะและถ้ายิ่งสามารถผูกบัญชีกับพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนด้วยกันนะคะจะดีมากเลยนะคะ หากท่านนะคะ ยื่นเบิกกรณีคลอดบุตรนะคะท่านจะได้รับเงินกรณีคลอดบุตรเหมาจ่ายจำนวน 13,000 บาทนะคะจะได้เท่ากันทั้งหมดนะคะทั่วประเทศไม่ว่าจะยื่นจังหวัดไหนท่านก็จะได้ 13,000 บาท กรณีที่เบิกเงินสงเคราะห์เพื่อการคลอดบุตรนะคะก็จะจ่ายในอัตราร้อยละ50ของค่าจ้างเฉลี่ยเป็นระยะเวลา90วันนะคะเงินสงเคราะห์เพื่อการคลอดบุตรสามารถเบิกได้เพียง2ครั้งนะคะ หากผู้ประกันตนเป็นชายล่ะ มีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสไหมหรืออยู่กินฉันสามีนะคะแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะก็สามารถเบิกค่าคลอดบุตรได้เช่นกันนะคะโดยนำหลักฐานสำเนาสูติบัตรของบุตรนะคะสำเนาทะเบียนสมรส หรือ หนังสือรับรองกรณีมิได้จดทะเบียนสมรสมายื่นเอกสารนะคะ ประกอบการเบิกนะคะหากท่านมิได้มาด้วยตนเองก็สามารถฝากเอกสารบุคคลอื่นมายื่นได้แต่เอกสารต้องครบถ้วนนะคะมีการเซ็นสำเนาถูกต้อง เอกสารต่างๆครบนะคะไม่ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะท่านก็จะได้รับเงินกรณีคลอดนะคะถ้าชายยื่นเบิกก็ได้ 13,000 บาทนะคะ ในกรณีการเรื่องของการคลอดบุตรนะคะเราก็ยังมีส่วนเสริมกรณีที่ ค่าตรวจและค่าฝากครรภ์อีกด้วยนะคะโดยมีเงื่อนไขการเบิกจ่ายก็คืออายุครรภ์ไม่เกิน12สัปดาห์จะจ่ายได้ในอัตราเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน500บาท อายุครรภ์มากกว่า12สัปดาห์แต่ไม่เกิน20สัปดาห์จ่ายในอัตราเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน300บาท ถ้าอายุครรภ์มากกว่า20สัปดาห์นะคะแต่ไม่เกิน28สัปดาห์จ่ายได้ในอัตราเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน200บาท รวมทั้งหมดที่เราจ่ายนะคะก็คือไม่เกิน 1,000 บาท นะคะ หลักฐานที่ประกอบการเบิกจ่ายก็จะมี ใบรับรองแพทย์นะคะที่ระบุอายุครรภ์ใบเสร็จค่าตรวจครรภ์นะคะสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์นะคะของผู้ประกันตนนะคะ ค่ะเราได้กล่าวถึงสิทธิกรณีคลอดบุตรและการตรวจครรภ์ไปแล้วนะคะสิทธิต่อไปก็คือที่ท่านจะได้อีกส่วนหนึ่งหลังการคลอดบุตรก็จะเป็นกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ ท่านจะได้สิทธิกรณีสงเคราะห์บุตร ก็ต่อเมื่อท่านมีการนำส่งเงินสมทบมาแล้วนะคะครบ12เดือนภายในระยะเวลา36เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับ ประโยชน์ทดแทนนะคะโดยจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเหมาจ่ายในอัตราเดือนละ600บาทต่อบุตร1คนนะคะต่อเดือนได้รับคราวละไม่เกิน3คนนะคะโดยได้รับตั้งแต่ บุตรแรกเกิดจนถึงบุตรอายุครบ6ปีบริบูรณ์นะคะ บัญชีที่ขอรับกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะต้องเป็นบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ของผู้ประกันตนที่ยื่นเบิกนะคะโดยมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะแล้วก็ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้ประกันตนนะคะเพื่อเป็นการ สามารถที่จะมีการยืนยันตัวตนว่าโอนเงินเข้าบัญชีถูกต้องนะคะไม่ผิดบัญชีหรือทำให้ล่าช้าอย่างเงี้ยค่ะก็ขอความร่วมมือนะคะว่าขอให้เป็นบัญชีที่ผูกกับบัญชีพร้อมเพย์และผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประกันตนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะข่าวสารสาระดีๆจากสำนักงานประกันสังคมนะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะในวันจันทร์หน้าเวลา 7 นาฬิกานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ